إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفاه พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ อยากที่จะสั่งเสียตัวของผมเองและพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และจงออกห่าง จากทุกสื่อที่จะนำไปสู่สิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม ด้วยกับถ้อยคำ ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ ด้วยกับถ้อยคำที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งเสีย แก่บรรดาผู้ที่ศรัทธาว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน โอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่อพระองค์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะเท้าความในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึง ความประเสริฐของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่จำเป็นสำหรับประชาชาติของท่านนบีที่จะต้องให้สิทธิต่อเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ถือเป็นกฎเหล็กของแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ในการชูความประเสริฐของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหลังจากที่เรานั้นได้นำเสนออัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการตอกย้ำถึงความประเสริฐของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ เมื่อเรารู้ถึงหลักฐานที่อยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้เราจะต้องตั้งคำถามว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั้น ใครบ้างที่มีความประเสริฐที่สุดหลังจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เพราะเขาได้วางหลักสูตร ในการให้ความสำคัญต่อเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ เป็นลำดับต้นๆถือเป็นรากฐานของแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์แนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์พวกเขามองว่า เหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทุกคน จะได้รับความประเสริฐในการอยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์บางท่านอาจจะเหลื่อมล้ำกัน ในความประเสริฐกว่า โดยที่ เราไม่สามารถที่จะ ทำให้บุคคลที่ต่ำกว่าหรือด้อยกว่า เป็นผู้ที่ไร้ค่า หมายถึงว่าเมื่อเราเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเชิดชู บรรดาศาสนทูตอย่างเช่นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้หมายความว่าเรานั้นจะด้อยค่าบรรดาศาสนทูตท่านอื่นๆเช่นเดียวกันเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราบอกว่าเรา ยืนยันว่าท่านอบูบักรอัสซิดดีกประเสริฐที่สุดหลังจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ได้หมายความว่าเราด้อยค่าบุคคลอื่นๆที่ต่ำกว่า วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บรรดานักวิชาการ ได้ นำความประเสริฐ ของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์โดยยึด หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บุคคลแรกที่ประเสริฐที่สุดหรือกลุ่มชนแรกที่ประเสริฐที่สุดที่มีรายงานจากท่านอับดุลรอมานบินเอาฟ และรายงานจากท่านซาอีดบินเซด ทั้งสองสายรายงานนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านพูดตรงกัน ถึง การบอกข่าวดีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม10ท่านด้วยกันที่รายงานจาก ที่บันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวุดและอิหม่ามติรมีซี และบรรดานักวิชาการมองว่าสายรายงานนี้เป็นสายรายงานที่ถูกต้องที่สุดท่านนบีได้กล่าวว่าอัชรอตุนฟินญันนะห์10ท่านที่จะเข้าสู่สวนสวรรค์ หนึ่งนั่นก็คือท่านอบูบักรอัสซิดดีกฟินญันนะห์ วะอุมัรฟินญันนะห์ท่านอุมัรอยู่ในสวนสวรรค์วะอาลีฟินญันนะห์ และท่านอาลีก็อยู่ในสวนสวรรค์ท่านอุสมานและท่านซูเบตท่านตอนฮะท่านอับดุลรอมานบินอัลฟ อยู่ในสวนสวรรค์หรือเป็นชาวสวรรค์นั่นเองท่านอบูอุบัยดิลละห์บินญัรรอห์อยู่ในสวนสวรรค์และท่านซะบินอบีวักกอสอยู่ในสวนสวรรค์ และบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าผู้รายงานได้กล่าวว่าเขาได้นับแค่เพียง9คนเพราะคนที่10นั่นก็คือคนที่รายงาน นั่นก็คือคนสุดท้าย ท่านซาอิดบินซัยด อยู่ในสวนสวรรค์ชื่อว่าอาบุนอะวัรฟินญันนะห์ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉายให้เห็นว่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุคคลเป็นกลุ่มชนที่ประเสริฐที่สุดนั่นก็คือ10ท่าน แล้วก็10ท่านที่ประเสริฐที่สุดเรียงตามลำดับดำรงตำแหน่งคีลาฟะตุนนูบูวะห์ หลังจากที่มีการถกกันว่าระหว่างท่านอุสมานบินอัฟฟานกับท่านอาลีบินอบีตอลิบใครจะประเสริฐกว่าบรรดานักวิชาการอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ตกผลึกว่าท่านอุสมานบินอัฟฟานประเสริฐกว่าท่านอาลี รอฎิยัลลอฮุอันฮุม ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเริ่มตั้งแต่ท่านอบูบักร ท่านอุมัรและก็ท่านอุสมาน และก็ท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุมเป็นผู้ที่มีความประเสริฐที่สุดและหลังจากนั้น10ท่าน หลังจากนั้น10ท่านนั่นก็คือชาวสวรรค์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยัน และประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแนวทางของชาวอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ยืนยันว่า บรรดาผู้ที่อพยพจากเมืองมักกะสู่เมืองมะดีนะห์เป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดด้วยกับหะดีษด้วยกับโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานและหะดีษที่ผมได้หยิบยกในคุตบะห์ที่แล้ว และประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบุคคล ประเภทที่3นั่นก็คือบรรดานักวิชาการแนวทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ได้ชู บรรดาผู้ที่ร่วมรบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาผู้ที่ให้สัตยาบันแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในฮิจเราะห์ศักราชที่6ในขณะที่ท่านนบีได้ เข้าไปทำอุมเราะห์แต่ถูกขัดขวางจากชาวเมืองมักกะห์ เลยไปหยุดอยู่ที่ซุนฮุดัยบียะห์ เมืองหนึ่งที่ชื่อว่าหมู่บ้านฮุดัยบียะห์ เพื่อที่จะให้สัตยาบันใต้ต้นไม้ นี่คือเหตุการณ์หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่ ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยบรรดาสาวกของท่านนบีมีจำนวนเท่ากับประมาณ 1,400 ถึง 1,500 ชีวิตด้วยกัน ยอมที่จะให้สัตยาบันกับท่านนบีว่าจะสู้ไม่ถอย แต่แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงเชิดชู ความมีเกียรติของพวกเขาที่พวกเขามีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺได้กล่าวว่าละกอดรอฎิยัลลอฮุอานิลมุอ์มินีนอิดยุบายิอูนะกะตะฮตัชชะญะเราะห์ฟะอะลิมะมาฟีกุลูบิฮิมฟะอันซะลัสซะกีนะตะอะลัยฮิมวะอาซาบะฮุมฟัตฮันกอรีบา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าแท้จริงเราได้พอใจ ต่อเหล่าบรรดาผู้ที่ศรัทธาในเหตุการณ์นั้นในเหตุการณ์ ซุนฮุนฮุดัยบียะห์ การปานีปานอมในหมู่บ้านซุนฮุนฮุดัยบียะห์ในปีที่6แห่งฮิจเราะห์ศักราช และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดี ว่าพวกเขาเหล่านั้นในหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นมีความบริสุทธิ์มีความจริงใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความสงบนิ่งความสุขุม ให้แก่พวกเขาและอัลลอฮ์ทรงตอบแทนให้แก่พวกเขาว่าพวกเขาจะได้รับการพิชิตในเมืองมักกะห์ในอันใกล้นี้ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือโองการหนึ่งที่จะบอกว่า บรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ใน เหตุการณ์ฮิจเราะห์ศักราชปีที่6เป็นผู้ที่มีความประเสริฐ และบางท่านมองว่า สงครามบาดัร โดยที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ได้ร่วมรบก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่บ่งบอกว่าเป็นบุคคลที่มีความประเสริฐ บรรดานักวิชาการแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ หลายต่อหลายท่านมองว่าเหตุการณ์ที่ไล่เรียงคือเหตุการณ์ที่ประเสริฐที่สุดบางท่านอาจจะเอาปีฮิจเราะห์ศักราชที่6ว่า บรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเป็นบุคคลที่ประเสริฐที่สุดวัลลอฮุอะลัม แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องผู้ที่มีมาแนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ได้ อ่านหะดีษของท่านนบี ได้อ่านโองการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตกผลึกว่าบรรดาผู้ที่อพยพจากเมืองมักกะฮ์สู่เมืองมะดีนะห์ เป็นผู้ที่ประเสริฐกว่าชาวเมืองอังซอรที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์ นี่โดยสรุปพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจุดยืนนี้ถือว่าเป็นจุดยืนที่มีความสำคัญมาก เพราะหลายต่อหลายกลุ่มหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิต ไม่ให้ความสำคัญต่อเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ทิ่มแทงหลักอูซูลความเข้าใจของแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ทิ่มแทงความเข้าใจอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนอกรีตนั่นก็คือกลุ่มคอวาริจ ที่ออกนอกแนวทางความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์มองว่าบรรดาซอฮาบะห์ก็คนเราก็คน ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการซะลัฟ ท่านอิหม่ามอะห์มัดท่านอิหม่ามมาลิกท่านอิหม่ามอัชชาฟีท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ปกป้องแนวทางที่ถูกต้องด้วยกับการบันทึกหรือจารึก แนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ใครที่ทิ่มแทงเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ไม่ใช่แนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ประการต่อมาพี่น้อง คำพูดหนึ่งที่พูดไม่ได้ เป็นคำพูด ของลูกหลานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ให้ความสำคัญกับท่านอบูบักรและท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนั่นก็คือท่านอบูยะฟัดอันบากิต ถือว่าเป็นลูกหลานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่า มันลัมยะริฟฟัฎละอบีบักรินวะอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาฟะกอดญะฮิลัสซุนนะห์ ลูกหลานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าใครก็ตามที่ไม่รู้จักความประเสริฐของท่านอบูบักรและท่านอุมัร เท่ากับว่าเขานั้นเป็นผู้ที่โง่เขลาเบาปัญญาต่อแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านชะบีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่า ฮุบบุอบีบักรินวะอุมัรมะริฟะตุฟัฏลิฮิมามินัสซุนนะห์ การที่บุคคลหนึ่งรักท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุรักท่านอุมัรบินคอฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ และศึกษาความประเสริฐของบุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่าน ได้วางกฎเกณฑ์ให้เรานั้นให้ความสำคัญต่อเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ เมื่อเวลาเราอ่านอัลกุรอานเมื่อเวลาเราศึกษาซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เราย้อนกลับไปดูความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีแค่เพียงการชูบอกว่าอัลกุรอานและซุนนะห์มันยังไม่เพียงพอเพราะ กลุ่มมากมายในอดีตที่หลงอันเนื่องมาจากการเข้าใจอัลกุรอานด้วยกับสติปัญญาของพวกเขา ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้พูดถึงบรรดาสตรีที่เป็นซอฮาบะห์ซอฮาบียาตที่อยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เขายืนยันว่าท่านหญิงคอดียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาภรรยาคนแรกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประเสริฐที่สุดอันเนื่องมาจากว่าพวกเขา อันเนื่องมาจากนาง ได้เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามท่านแรก และก็ท่านที่สองนั่นก็คือท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาบุตรสาวของท่านอบูบักรอัสซิดดีกและต่อมาลูกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือท่านหญิงฟาติมะห์ด้วยกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาสตรีต่างๆอื่นจาก3ท่านบรรดานักวิชาการนั้นขัดแย้งกัน ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย ถือว่าเป็นกฎยังไง ผมยกตัวอย่างมีการถกในสมัย บรรดาซาลัฟคนในยุคแรกบอกว่า ท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซที่เป็นเจ้าเมืองในยุคของดาวละอันอุมาวียะห์ ไปเทียบกับท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานนั่นก็คือเป็นกษัตริย์ท่านแรกที่อยู่ใน ดาวละอันอุมาวียะห์แต่ท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานเนี่ยท่านเป็นซอฮาบะห์ มีคนเทียบว่าท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซการปกครองของท่านเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากที่สุดก็เลยบอกว่าท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซมีความประเสริฐมากกว่าท่านมุอาวิยะห์ เรื่องนี้ไปถึงหูท่านอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลท่านได้กล่าวว่า ใครมันช่างโง่ซะเหลือเกินที่ไปเปรียบเทียบต่อเหล่าบรรดาซอฮาบะห์กับคนที่เป็นตาบีอินเพราะหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลกุรอานมากมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงชูและหะดีษของท่านนบีบอกว่าไครุนนาสกอรนีซุมมัลลซีนะยะลูนะฮุมซุมมัลลซีนะยะลูนะฮุมมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุดนั่นก็คือในยุคของฉันและถัดจากนั้นคนที่เป็นลูกศิษย์ของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์และลูกศิษย์ลูกหาของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ใน300ปีแรก ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่มีความสำคัญ และหะดีษต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึง อุมมะห์หรือประชาชาตินี้เนี่ยใครที่มีความอดทนต่อฟิตนะห์ต่างๆเนี่ยเขาจะได้รับผลบุญมากกว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์มีหะดีษบทหนึ่ง ที่ท่านนบีได้กล่าวว่าฟะอินนามินวะรออิกุมฟะอินนามินวะรออิกุมอัยยามันซับริฟีฮินนะมิสลากับดินอะลันญัมรลินอามินฟีฮินนะมิสลุอัจริคอมซีนะรจุลันยะมาลูนะมิสลาอามัลิฮิกีละยารอซูลุลลอฮ์อัจรุคอมซีนะมินฮุมกอละคอมซีนะมินกุมหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีและสายรายงานถูกต้องบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าท่านนบีได้กล่าวว่าแท้จริงกลุ่มชนหลังจากพวกท่าน มันจะมีฟิตนะห์หนึ่งที่จะต้องอดทนมากที่สุดใครที่อดทน ใครที่กำก้อนหินที่ร้อนร้อน เขาก็จะได้รับผลบุญ ดังนั้นใครที่อดทน เขาก็จะได้รับ50ผลบุญด้วยกันกับการที่บุคคลหนึ่ง กระทำเหมือนเขา กระทำคล้ายๆกัน บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยแปลกใจ ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผลบุญเนี่ย มากจนกระทั่ง50ผลบุญกันนั้นหรือระหว่างพวกเขาท่านนบีบอกว่าระหว่างพวกท่านเอง หมายถึงว่าผลบุญของบรรดาซอฮาบะห์ที่เขากระทำ กับผลบุญของคนที่อดทนในยุคนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีผลบุญมากกว่าท่านอิบนุฮะญัรอันอัสกอลานีท่านได้ให้เหตุผลว่าหะดีษบทนี้ไม่ได้หมายความว่าบุคคลหนึ่งเนี่ยได้ผลบุญมากแต่ความประเสริฐนั้นอาจจะไม่ได้ก็ได้ได้ก็เรียกว่าได้ความตอบแทนมากกว่าคนในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้หมายความว่าคนในยุคนี้จะประเสริฐกว่าคนในยุคแรกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากฝากให้เรานั้นมีความอดทนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยุคอาคิรุซซะมานในยุคสุดท้ายที่มีความปั่นป่วนมากมายในยุคสุดท้ายที่มีสื่อต่างๆมากมายที่พยายามทิ่มแทงเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ กล่าวหาว่าบรรดาซอฮาบะห์เป็นมุนาฟิกบ้างอะไรบ้างหลังจากที่ท่านนบีเสียชีวิตดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะเป็นวัคซีนสำหรับตัวของเราและลูกของเราในการเสพ ข้อมูลต่างๆทางสื่อโซเชียลต่างๆเพราะกลุ่มเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาไม่ละความพยายามในการที่จะทำลาย แนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ก็ขอฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหล่านี้ หวังว่าให้เรานั้นมีความมั่นคง ต่อการรักเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฟะอานีวะอียากุมมินัลอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม